ดีครับทุกผู้ชมครับสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะฮะใน map ของ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมเราจะทำซีรีส์พิชิต rank แชมเปี้ยนใน All Star นั่นเองนะครับผม EP ที่1ทำไมต้องเป็น EP ที่ 1 เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมี EP ที่ 2 อยู่แล้วใครอะไรจะไปเล่น EP เดียวจบนะครับผมโอเคนะครับผม PVP โหมดในเกม All Star เนี่ยผมมันจะแบ่งเป็น 2 โหมดนะฮะก็คือโหมดแบบโซโล่ครับผมแล้วก็มีโหมดแบบดูโอด้วยนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นแบบโซโล่ให้ดูกันวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเซตผมจะเอาไปลงนะฮะคือ meta เก่านะครับผม meta ใหม่อาจจะมี เก่งกว่านี้นะครับผมมีเก่งกว่านี้แน่นอนนี่ฮะแต่ว่าตอนนี้คือเพชรไม่มีแล้วอ่ะเฮ้ยดูเพชรมีแค่นี้ แล้วผมจะไปเปิดตัวเงินใหม่ได้ยังไงอ่ะโอ้โห เพชร damage ก็เพิ่มมา โอ้โห โอเคโอเคโอเคผมเซตที่สำคัญสำคัญเลยเดียที่เอาไว้ไปไต่ rank สูง 80 ขึ้นไปนี่ต้องมีแน่นอนนี่ครับผมอีจิโก6ดาวนี่ครับผมแล้วก็ เออร์วินนี่ครับผมนี่เออร์วินออฟระเบิดนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิทนี่ครับผมทำไมจะต้องเอาวิสไปนะครับเพราะว่าเอาไว้การสแปมบอสช่วงต้นเกมนี่ครับผมประมาณนี้นะฮะส่วนบูมานี่ผมพวก3ตัวนี้นี่ฮะสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผมแต่ผม มองไว้ว่านะครับผมน่าจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นมาดาระนี่ผมมาดาระเลเวลตันนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวเงินนะครับผมเปลี่ยนตัวเงินเป็นตัวใหม่นะฮะชื่อว่าอะไรนี่ครับผมอาจจะไม่รู้ชื่อนะครับผมแต่ว่าตัวเงินมาใหม่ก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจะดีนะครับผมหรืออาจจะเป็นตัวที่มันแยกร่างได้3ขั้นนะทุกคนตัวนั้นก็อาจจะ เอามาแทนได้เหมือนกันนะครับผมแต่ซาสึเกะนี้ก็ยังติด beta อยู่นะครับผมยังสามารถเอาลงไปเล่นได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำบอสกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาแนะนำบอสที่ผมใช้กันนะครับไป let's go โอเคครับผมสำหรับบอสที่แนะนำนี่ครับสำหรับบอสที่แนะนำนี้ก็จะมีท่านบิวนะฮะราคาประมาณ 1,250 เพชรนี่ครับผมตัวนี้จะ ตี 25 นะครับผมแล้วก็ cooldown 30 วินะฮะแล้วก็ stun เนี่ยประมาณ 10 วินะผม stun ทั้ง map เลยนะฮะแล้วก็ ไอตัวสีเขียวๆนี้ผมเอาไว้กดช่วงต้นเกมเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้เอาวิทมาหรือไม่อยากจะยื้อนานแล้วก็กดนี่ครับผมแต่ ใครที่กดบอสรัวๆอยู่ แบบนั้นเป็นวิธีที่ผิดนะครับผมบอสมี cooldown ในตัวของมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการกดรัวๆนี้ผมมันจะทำให้เราเนี่ย เสียเงินเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้เรานั้นเสียจังหวะในการเล่นด้วยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็มีบอสใหม่มาเนี่ยก็คือบอสโบรี่นั่นเองนี่ผมใช้ 1,500 Emerald นะครับผมก็ บอสตัวนี้จะวิ่งเร็วมากเลยนะฮะจะวิ่งเร็วมากเลยฮะเหมาะสำหรับช่วงท้ายเกมมากเลยเนี่ยผมที่หลังช่วงชลมุนอะไรพวกนี้เนี่ยฮะปล่อยบอสพวกนี้ไปเยอะๆเนี่ยผมรับรองเราชนะแน่นอนดีครับผมประมาณนี้แต่ผมยังไม่มีเพชรตุ่มเฮ้ย มีอยู่แค่นี้อยาก พูดละขึ้นนะฮะส่วนบอส3ตัวนี้ผมจะมาอธิบายตอนหลังนี้ครับผมแต่ว่าบอสที่หลักๆสำคัญเลยน่าจะเป็น3ตัวนี้ผมก็คือท่านบิลแล้วก็ไอตัวสีเขียวๆนี้นี่ผมแล้วก็เป็นโบรี่นั่นเองนะครับผมอ่ะเราจะมาเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมเลยนะครับผมไป คลิปนี้สนับสนุนโดย Meow Store เป็นร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass rate 10 แล้วก็ยังมีกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมแล้วก็กด game pass ให้กับ map ต่างๆนะฮะลองไปใช้บริการกันดูนะครับผม Meow Store นะฮะปลอดภัยหายห่วงนี่ครับผมบอกว่ามาจากผมนี่เอาไปเลยส่วนลด 0.1% เฮ้ย อันนี้ก็เกินไปเนี่ย สวัสดีครับผมนี่คือหน้าเรื่องโหมดนะครับผมนี่ครับผมจะมีโหมดแบบ 1-1 นะครับผมแล้วก็โหมดแบบดูโอนะฮะแต่วันนี้เราจะเล่นแบบโหมด 1-1 ให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูกันสักครู่หนึ่งนี่กดที่จอยมาเลยเลยฮะไปเลยผมหาห้องเร็วมากเลยนะท่านผู้ชม <laughs> มาดูกันว่าเราจะโดนตบหรือว่าเราจะตบเขานะฮะ <laughs> มาพร้อมกับเลเวลอะไร เลเวล106นะครับผมว้าวเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ มองว่าก็ยังได้อยู่นะครับผมก็ยังเราก็ยังมีสิทธิ์ได้อยู่นะ โอเค ป้อมผมอยู่ทางนี้เนี่ยวิธีการดูป้อมนี้ครับผมมันจะเขียนเขาว่าฐานนะฮะแล้วก็จำเลือดป้อมของเราไว้ก็ดีนะครับผมนี่ ครับผมเหมือนว่าเขาจะเอาตัวนี้มาเหรอ หรือก็นะฮะ เขาน่าจะไหวใช่ไหมครับผมไหวอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเกิดเขาเป็นถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวเงินแบบ6ดาวนี่ผมเตรียมแพ้เลยนะ <laughs> โอ้ my god เนี่ย แต่ดูทรงก็น่าจะได้อยู่นะครับผมก็น่าจะได้อยู่หรือเปล่านี่ฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม เซตนี้คือ meta เก่าแบบเก่ามากๆเลยนะฮะประมาณ85 wave ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าเขาจะเล่นแบบไหนนะครับผม ประมาณนี้ไม่วางตัวเงินด้วยนะฮะไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเขาเอาวิทมาปะเนี่ย ถ้าเขาไม่เอาวิทมานี่เดี๋ยวผมจะทดลองให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่ายังไง เดี๋ยวผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะในการวางบอสแบบรัวๆกับวางแบบเป็นจังหวะนะครับผมทันโอ้โหผมเอาไปนี่ไม่ทัน ประมาณนี้ผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์สักครู่หนึ่งนะฮะไม่งั้นนี่พังแน่นอน แต่ที่ดูๆคือเขาไม่ได้วางตัวเงินใช่ไหมทุกคน เขาไม่ได้วางตัวเงินนะฮะแล้วเขาจะมีเงินใช่ไหม <laughs> เอ็งมีเงินใช่ไหมเพื่อน ตอนนี้เนี่ยผมซาสึเกะผมก็เวล154ประมาณนี้โอ้เขาใส่ orb ออฟลดเงินเหรอ <laughs> ถามจริงเพื่อน เองจะประมาทข้าเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราฟาร์มไปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราฟาร์มกันไปก่อนสักครู่หนึ่งนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาไม่วางตัวเงินหมดทุกคนแล้วเขาจะมีตังค์หรือว่าในช่วงต้นเกมนี่ฮะ อ๋อมาแล้วมาแล้วโอ้โห ตัวเงินตัวนี้ด้วยนี่ฮะ ตัวแรง ผมมียังเป็นบูมาอยู่เลยนะฮะเดี๋ยว ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ <laughs> ไปฟาร์มเพชรกันเพื่อมาสุ่มเอาตัวนี้นะฮะตัวนี้น่าจะมาแทนบูมาเลยนะครับผม รอดูนะฮะว่าจะยังไงนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีอีจิโกะนี่ผมก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วนะ <laughs> ถ้าเกิดนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีนะฮะผมก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งนะ ผมขออนุญาตวางตัวนี้ก่อนแล้วกันวางตัวนี้นี่ฮะวางดักไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อว่ากันให้ นี่ 3,000 3,000 เดี๋ยวเก็บครบ 3,000 ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ โอเค ตัวระเบิดก็มาแล้วนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูซิยังไงเขายังไม่ได้ปล่อยบอสนะฮะแต่ว่าไอตัวมีตัวเงินเนี่ยมีตัวเงินตัวนี้ก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งนะครับผมเพราะว่าแบบมันให้เงินทีละ 200,000 อ่ะของผมให้ทีละ 80,000 <laughs> ในการอัพเต็มนะโอ้โหแบบมันทางชั้นมากนะครับผมไปดูมาแล้วนะฮะ สู้ๆกันไปฮะเดี๋ยวในเกมนี้ว่าจะเจอตึงๆนี่ครับผมเหมือนว่าจะนานมากเลยฮะเดี๋ยวเราจะมา test การปล่อยบอสให้ดูกันนะครับผมการวางดักข้างหน้าดีไหมดีนี่ครับผมเวลาเขาปล่อยบอสมาเนี่ยบอสมันก็จะได้ตายเลยนี่ครับผมนี่เอาไปสักขั้นหนึ่งก็ได้นี่ครับผมแล้วก็ปล่อยยาวนะฮะนี่เราเอาไปขั้นหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยยาวเลยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้เราก็มาอัพ นี่ครับผม เดี๋ยวขอรอเงินสักครู่นี่ครับผมดูดิเขาวางเงินหลังผมเขาตามผมทันแล้ว <laughs> ผมถึงผมจะอัพตันยังไงมันก็สู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวดูดิว่าตัวเงินเขาเท่าไหร่โอ้โห160กว่า ดูเขาอัพเงินด้วยฮะอัพเงินแบบมหาศาล <laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมเขาว่างอย่างนี้ เขาได้เอาวิทย์มาป่ะเนี่ยฮะ ถ้าวางแบบนี้ให้ตายยังไงเนี่ยผมก็ได้อยู่ดีประมาณนั้นนะฮะ เขาต้องเอาวิทย์มานะถ้าเขาไม่เอาวิทย์มานี่เขา <laughs> เขาแพ้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูสักครู่หนึ่งนี่ฮะว่าเขาได้เอาวิทย์มาเปล่าเดี๋ยวเราลอง ทดสอบดูก็คือปล่อยไปทั้ง2อันนะครับผม1 2เห็นปะนี่เดี๋ยวเรารอดูสักครู่หนึ่งนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไง ไม่มีว่ะทุกคน ถ้าเขาไม่เอาวิทย์มาเนี่ยผมยังไงเขาก็เสร็จเราอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องรอเงินเพื่ออัพซาสึเกะถึงขั้นตีแอร์ก่อนประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวผมขออัพซาสึเกะถึงขั้นตีแอร์ก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะโอเคทีนี้เราก็สแปมได้รัวๆแล้วนะครับผม เหมือนเขาจะมีตัวเงินนะฮะเหมือนเราจะแพ้ทางด้านการตัวเงินนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้เอาวิทมาใช่ไหม เราก็ นี่เลยนี่ครับผม4 5โอเคกดนี่ครับผม1 2 3 4 5กดแล้วก็กด มาด้วยนะครับผมกดพร้อมกันแล้วเราก็นับ1 2 3 4 5เอากด นี่ครับผม1 2 3 4 5เอากดประมาณนี้ประมาณนี้ในการกดบอสนะครับผม กดประมาณนี้นะครับผม5นะฮะนับ5วิแล้วก็กดนะครับผมแล้วก็ พอไอ้นี่ครบ ประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็กดท่านบิวมา เนี่ยผมประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งนี่ครับผม เดี๋ยวกดท่านบิวมาตุ้มเห็นปะเนี่ยผมในการกดเป็นจังหวะนี้ฮะมันจะเราจะ save เงินได้เยอะและป้อมเขาจะแตกเร็วมากประมาณนั้นนะฮะนี่ดูมา แล้วครับ อีกเว็บหนึ่งกดรัวๆเลยนี่ฮะประมาณนี้4 5ถ้ายื้อไปเราแพ้ไหมเรามีสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าเขาเอาตัวมาหมดเลยนะฮะเราต้องเหลี่ยมนิดนึง <laughs> เองต้องเอาวิทย์มาด้วย5นะครับผม3 4 5ประมาณนี้นี่ครับผมประมาณนี้นี่ฮะเดี๋ยวก่อนคุณจะไปแคปลงกลุ่มวะเนี่ยเอ้ยโป๊ปะวะ ไม่นะ เขามีแบบมีกฎบอสเองต้องรู้ด้วยนะฮะในการลงแรงนี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้มีใช้ไปมากกว่าครึ่งไหมมี แน่นอนนี่ครับผมนี่ประมาณนี้นี่ฮะแล้วก็นับไป4 5กดนี่ประมาณนี้2 3 4 5เอากดอ้าวหรือว่าจะเต้นไปก็ด้วยก็ได้นะฮะเล็งจัดฟันตัวเล็กๆมากดอ้าว1 2 3 4 5เอากด1 2 3 4 5เอากด1 2 3 4 5เอากดแล้วกดนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้4 5เอากด1 2 3 4 5เอากด1 2 3 4 5เอากด เอากดนี่ฮะประมาณนั้นประมาณ5วินี่ฮะ damage 7นี่ครับผมส่วนท่านบิวเนี่ย ก็ damage 25นะ ยังนี่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง นี่ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ นี่อันนี้คือคร่าวๆนะผมใครอยากดู EP 2เนี่ยในการ มีตัวเงินแล้วมีตัว beta ดีๆแล้วเพราะว่ามันอัปเดต damage มาเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนี่ชิลมากเลยนะเล่น PVP แบบ ชิลๆเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะฮะ กดอีกทีนึง เดี๋ยวที่สุดท้ายเดี๋ยวให้ท่านบิวเก็บงานประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวประมาณเหลือน่าจะอีกประมาณ20วินะฮะเดี๋ยวเราจะมารอกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขอโทษเขาก่อนเลยนะครับว่าแบบเอ้ยเองต้องนิดนึงนะเพื่อนเจอกันใหม่ในเกมหน้านะเพื่อน Say goodbye man ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนี่ฮะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เอ้ยอยากดู EP 2กดไลค์ถึง200ไลค์ เยอะไปปะวะ กดไลค์ถึง200ไลค์นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP 2เร็วๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฮะ